สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนพับเครื่องบินเจ็ต F15 นะครับ เรียกว่าเครื่องบินรบก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคือเครื่องบินรบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มสอนพับกันเลยนะครับ ก่อนที่ไปแป๊บหนึ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับขั้นตอนแรกเตรียมกระดาษ A4 มาหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วเราก็พับครึ่งหนึ่งในขั้นตอนที่แรกเลยนะครับ ขึ้นไปแล้วก็พับลงตอนนี้เลยนะครับ อีกด้านนึงก็เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปเรากางออกมาให้เราพลิกด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วเราก็พับพับพับลงมา ให้ถึงเส้นแล้วก็ถึงที่สุดเลยนะครับ ต่อไปเราก็กางออกมาครับ ต่อไปเราพับครึ่งนะครับ ให้มันมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงแล้วก็รีดเลยนะครับ ให้เราก็กางออกมานะครับ แล้วเราก็พับ เราไม่ต้องรีดเยอะนะครับ เราแค่รีดมาถึงรอยตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปเรากางออกมานะครับ แล้วเราก็พับเหมือนเดิมนะครับ ตามรอยเลยนะครับ แล้วเราก็ดันดันดันในนี้มาครับ แล้วเราก็พับ แบบนี้มานะครับ รีดรีดเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ เราพับมา แล้วเราก็ดันนี้ลงมานะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ รีดรีดหน่อยนะครับ ใช้ด้ามกรรไกรรีดก็ได้นะครับ รีดจะได้บินไปไกลนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กางออกมานะครับ เราก็อันนี้มานะครับ แล้วเราก็พับนี้มาตามรอยเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ จะมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็พับอันนี้ลงมาตามรอยที่เราพับเลยนะครับ ถ้าเราพับตรงมันก็จะไปได้ตรงครับ ถ้าเราพับเบี้ยวมันก็จะไปไม่ค่อยตรงนะครับ ต่อไปเราก็พับครึ่งขึ้นอันนี้มานะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปเราก็พลิกด้านออกมานะครับ แล้วก็ลากกลางออกมานะครับ แล้วเราก็พับพับพับสอดไปข้างในนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปเราพลิกด้านมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็พับนี้มานะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันมาถึงรอยนี้เลยนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปเรารีดใช้ด้ามกรรไกรรีดก็ได้นะครับ ต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วพับนี้มานะครับ ด้านที่มันมีแผ่นๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ด้านที่มันมีที่เราพับนะครับ พับนี้มานะครับ พับครึ่งนะครับ แล้วเราก็พับอันนี้มาให้สุดที่เราพับเลยนะครับ ต่อไปเรากางออกมาแบบนี้นะครับ ใช้กรรไกรนะครับ ใช้กรรไกรเด็กน่าจะดีกว่านะครับ ถ้าใช้กรรไกรผู้ใหญ่ เรียกผู้ใหญ่ผู้ปกครองมา ตัดให้ได้นะครับ แล้วเราก็จะตัดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ตัดมาแบบนี้นะครับมันจะไซส์มันจะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพับนี้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เอานี้ออกไปนะครับ แล้วเราก็พับมาเหมือนเดิมนะครับ พับมาด้านหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะ พับนี้มานะครับ ในส่วนเนี้ยมันจะเป็นตัวที่รับลมนะครับ ถ้าเราไม่พับเนี้ยมันก็จะไม่รับลมนะครับ มันจะ ไปไม่ได้ค่อยไกลนะครับ แล้วก็พับแบบนี้มาครับ เราพับครึ่งแบบนี้ แล้วก็เราพับครึ่งครึ่งของครึ่งแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยครับ เราพับครึ่งแบบนี้ แล้วเราก็พับครึ่งของครึ่งมานะครับ เรารีดรีดรีดออกหน่อยนะครับ เพื่อจะให้มันโค้งๆนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เครื่องบินเจ็ต F15 ของเรานะครับ เครื่องบินรบเรียกว่าเครื่องบินรบก็ได้นะครับ มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราวาดอ่ะมันจะเท่ๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตการเล่นให้ดูนะครับ จะจับตรงที่แข็งๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาไว้ข้างหลังเหมือนเครื่องบินเก่าที่สอนนะครับ เราก็จะปาไว้ข้างหน้านะครับ